อยากให้ปู่พลกับย่าติ๊บกินกินขนมนะครับ อ่าย่าติ๊บรู้จักเหรอ
มันขนมเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะ ปู่พลรู้จักเหรอ
ขนมอะไรอย่างกระทง
อ่ะแกกินอย่างไรอ่านดีๆปื้นแกอย่างไรอ๋อ
เสา เสากล้วยกันเนี่ย
<laughs> อันนี้ว่าเฉาก๊วยนะครับ
เสาเสากล้วยแกดิเสากล้วย
อ่า
เออเสากล้วย
เนี่ยลองดูล้อหมายเลขหนึ่งเขาแกะอย่างไร
นั่นละ
อืม
แค่นี้นะอืม
ดูเลขหนึ่งดีๆนะ
อืมแกเตี้ยขาแดงนี่ออกกันเนี่ย
แกแดงนี่แล้วเนี่ยของแกแล้วนี่
เนี่ยแกแดงนี่ออกกันเนี่ยแกแดงแกอีกกันนี่
กินพอที่หน่อย
นี่
อืม
นี่แกอีกกันเป็น
อืม
แกที่ที่ของแดงมานี่แล้วอืม้
ขนมอย่างวะ เอ ยขนมสาวเนี่ย
ขนมปาด
ข้าว
ขนมปาด
ข้าวอะไรเนี่ย
ขนมมันนั่นน่ะ หัวข้าวขนมที่หน่อยข้าวแต่แต่
ข้าวห่อสาลาย
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยเอออยู่อะเพื่อเพื่อ เปิ้นต้องแกะให้ดีๆแล้วก็ไอ้
เนี่ย วันนี้เนาะมันจุกที่เนาะหามันก็ออกเป็นรี
แล้วก็เออสาลายมันจะห่อพอดี
อ้าว
นี่เนาะ
อ่ามันกินมันกินต้นสไลด์เนี่ย
ใช่ต้องดึงออกดีๆ แม่นสาลายมันต้องออกดีๆใช่พ่อมันต้องเอาสาลายห่อ
หืม
เดี๋ยวก็ <laughs> บูบนกินอย่างเดียว แกะอย่างนี้ก่อน
ขนมสุกี้แก
เซตแล้วก็แล้วก็หมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสาม
ก็ รับ ไม่ลำ
นี่อ๋อ
นี่แกะอย่างนี้
นี่
นี่แล้วก็แกะแบบนี้ นี่แล้วก็ <laughs> แกะแบบนี้แล้วก็ห่อ ห่อแบบนี้
อืม
นี่ นี่สไลด์มันตรงกลาง
อ้าว
นี่
แล้วห่อ
นี่
ห่อเลยเอาสไลด์ห่อเลย
อันนี้สไลด์ห่อ ห่ออย่างนี้แล้วก็กัดกินนี่
อืม
โอ้โห
อยากกิน อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ
โอ
อืมละอ่อนช้อบมาก
เฟซตะแกเจาะเนี่ยเฟซแฝ
เออ
ไม่
ว
อ่า
อร่อย
ขนมอีกมากินมาแล้ว
ข้าวเจ้าธรรมดานะใส่ก็ลึก
เออเอ้ยข้าวสด
อ๋อ ปะปอ
อันนี้ไข่กุ้งก่อนนะ
หืม
ข้าวไก่กุ้งก่อนนะ
อืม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 
อืมเป็นได้